สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ อันนี้เป็นรถมือแรกไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ด้านในหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทลายไม้นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ราคาไม่แพงผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ มีม่านด้านหลังอีกต่างหากนะคะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากอะค่ะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ นอนได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ มือแรกไมล์แท้ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ไม่มีจมน้ำนะคะ อันนี้รับประกันให้เลยนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังพร้อมค่ะ minor change แล้วนะคะ ไฟใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนิดนะคะ ว่า minor change ยังไงนะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ กระจกมองข้าง ก็มีเขาเรียกว่ามีไฟนะคะ คือเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็มีกระจกกระจกมองข้างตรงนี้มีสามารถเห็นไฟเลี้ยวได้เลยนะคะ เป็น minor change แล้วนะคะ ด้านหน้าก็เป็น minor change แล้วค่ะ เห็นไหมคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ